3 ฉากหลงทางสุดปวดกระบาลที่คนดูอย่างเราต้องมีกุมขมับบ้างแหละ ฉากที่ 1 ระหว่างที่กลุ่มหมวกฟางจะไปช่วยโรบินจาก CP9 แต่พี่โซโลแกก็วิ่งไปอีกทางเฉยเลย ทั้งที่เพื่อนเดินนำอยู่แท้ๆชอปเปอร์ถึงกับงงเลยว่าพี่แกไปไหนนะนามิก็บอกให้ขึ้นบันไดแท้ๆ พี่แกยังจะเถียงอีกนะ ว่าอธิบายไม่ดีต่างหากล่ะชอปเปอร์ถึงขั้นจะคิดยาแก้โง่ให้เลย หนักจริงๆ ฉากที่ 2 กลุ่มหมวกฟางที่มาลงที่เกาะชาบันดี้ซันจิก็เฝ้าเรือให้ แต่อยู่ดีๆพี่โซโลแกโดดลงจากเรือเฉยเลย พี่แกบอกว่าจะไปเดินเล่นเฉยๆ อุซปกับซันจิเป็นห่วงเลย แต่พี่หัวมอสแกมั่นใจมาก มันจะไปหลงได้ไงฟะเกาะที่บอกทางง่ายๆแบบนี้แถมมีตัวเลขที่ต้นไม้ให้ดูอีก จากนั้นก็เรียบร้อยเลย เลข1สินะ จนสุดท้ายพี่แกก็เดินไปเดินมาไปเจอเผ่ามังกรฟ้าเฉยเลย ทั้งที่เขากลัวกันอยู่แทบตาย แถมพี่แกยังจะถามอีก มีอะไรอยากจะถามทางหรือไงฟะ จากนั้นพี่แกก็เดินไปมั่วๆ ไปเจอโจรสลัดกลุ่มอื่นอีก พอพี่หัวมอสแกถามทางเจ้าพวกนั้น สักพักก็กลับมาที่เดิมอีก เหนื่อยใจกับพี่แกจริงๆ ฉากที่ 3 หลังจากที่โซโลถูกจับแยกกับกลุ่มที่เกาะชาบอนดี้ พี่แกตื่นมาก็ถามหาดาบเลย เพโลน่าก็บอกว่าทางออกอยู่ตรงนั้น แต่พี่แกก็ยังเดินไปผิดทางอีกจนได้ แล้วตอนที่หาดาบของตัวเอง พี่แกก็วิ่งวนอยู่ในนั้นอยู่ตั้ง 2 วัน จนเพโลน่ารู้สึกสงสารจนต้องพาพี่แกมาเอาเองเลย ขืนเป็นอย่างนี้ได้วิ่งทั้งปีแน่